สงกรานต์เลย
สร้างไงฮะกับคุณแอฟ
ครับเนี่ยคุณไปถึงคุณแอฟเลยเหรอฮะ
อ้าวเขาก็ผมก็เห็นเขาไปดูกันไงอ่ะเขาก็
ทีละเรื่องคุณหนุ่มทีละเรื่องวันนี้เรามาคุย
ฮะ ผมกะสร้างเรื่องอีกเลยฮะเนี่ยนักข่าวเยอะ
คุณอย่าเพิ่ง คุณนี่เป็นพ่อหรือเปล่ายังไม่รู้นะฮะ
เอาอีกแล้ว
คุณอย่าเพิ่ง
อย่ามาพาดพิงนะฮะอย่ามาพาดพิง
เอาอย่างนี้ดีกว่ามันมีคำถามหลายคำถามจริงๆวันนี้เรื่องจากเวลาเราสั้นพอสมควร
อืม
มันมีอยู่คำถามหนึ่งครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการจัดฉากขึ้นหรือเปล่า
อืม
แล้วก็การจัดฉากทั้งหมดเพราะว่าคนคนนี้หรือเปล่าทำให้จัดฉากตั้งแต่แม่ป่วยคุณฟิล์มกินยาฆ่าตัวตายจัดฉากทั้งหมด
รวมถึงคุณเป็นคนปล่อยข่าวด้วย
อย่ามาเอาอีกแล้ว
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน
นะครับอย่างน้อยครับคนที่จะตอบคำถามเราต้องเชิญคุณพจน์อานนท์ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพจน์ครับ
ครับเชิญเลยนะฮะ
เชิญครับ
นะฮะ อย่างแรก
ฮะ
คุณพจน์อานนท์ครับอย่างแรกเราต้องใช้เวลาพอสมควรกันหน่อย
อุ้ย ครับผม
เราขอเริ่มเลยครับคุณฮะว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คุณแม่คุณฟิล์มเนี่ย ได้ข่าวปุ๊บช็อกเข้าโรงพยาบาลจนมาคุณ
ออกมาแถลงข่าว
ออกมาแถลงข่าวจนมาในที่สุดเนี่ยคุณฟิล์มรัฐภูมิกินยาฆ่าตัวตายทั้งหมด
ฮะ
เพราะว่าอาจจะเป็นกระแสของสังคมสงสารฝ่ายหญิงคุณเลยมาจัดฉากสร้างฉากทั้งหมดให้มันเป็นอย่างนั้นจริงไหมฮะ
อืม คือคุณเป็นคนกำกับทั้งหมดใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับผมมาเป็นผู้กำกับถูกแล้วเพราะผมกำกับหนังอยู่แต่ผมเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
อืม
เรื่องจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าผมมานั่งจัดฉากเพราะว่าผมก็มีงานทำของผม
ฮะ อ่า
เข้าใจไหมครับผมไม่จำเป็นต้องมาจัดฉากเพราะว่าสังคมคือครอบครัวของฟิล์มเขาโดนขนาดเนี้ย
อืม ฮะ
ใครจะมาจัดฉากเพื่ออะไร
แต่หลายคนก็บอกว่าคุณออกมาพูดแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการดูถูกเพศแม่นะ
อ๋อผมไม่ได้ดูถูกเพศแม่ผมก็อธิบายให้หลายรอบแล้วว่าผมไม่ได้ดูถูกเพศแม่ผมแค่มาหาความจริงให้กับสังคมแค่นั้นเองผมอยากให้ความจริงมันกระจ่างถ้าผมจะช่วยแต่เพศแม่ก็ต้องช่วยเพศพ่อด้วยเพราะเพศพ่อก็เหนื่อยเหมือนกัน
อ่า ฮะ อืม อืม
คุณฮะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางรัฐบาลเอ่ยรัฐมนตรีหลายๆคนนายกรัฐมนตรีเอง
อืม อ่า
มาวัวบอกว่าจบสักทีนึงเถอะเรื่องนี้แต่ดูเหมือนคุณจะไม่จบอะ
อืม
คือผมมาจบเหมือนกันผมจบไปตั้งนานแล้วนะผมจบไปตั้งนานแล้วนะแต่
อ่า
พอมีรายการอีกรายการหนึ่งเอามาออกผมถึงออกมาพูดอีกรอบหนึ่งไงว่ามันเป็นอย่างนี้ไง
โอ้โห แต่มันก็ทิ้งช่วงไปนานแล้วนะฮะมันก็น่าจะจบได้ฝ่ายหญิงก็จบแล้วนะ
แต่พูดถึงว่าจบคือจบแต่มันยังไม่มีความจริงออกมาไงการยังไม่มีการตรวจ DNA เกิดขึ้นแล้ววันนี้ผมจะมาสรุปให้จบเรื่องของฟิล์มให้จบว่าจะจบยังไง
วันนี้หมายถึงว่าในรายการที่จบรายการเราจะรู้ว่าการจบของเรื่องนี้ในแบบของคุณจะเป็นยังไง
อืม โอเค
ไม่ใช่ในแบบของผมในแบบที่จะจบกันเนี่ยในฝ่ายผู้ชายเนี่ยจะจบยังไง
คือเอาง่ายๆวันนี้คุณคุยคุณฟรีมาเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็จะมาสรุปให้ฟัง
ใช่ ใช่ว่าจะเอายังไงครับผม
นะฮะ โอเค
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับนอกจากคุณพจน์อานนท์แล้ววันนี้ยังมีผู้จัดการของคุณฟิล์มรัฐภูมินะครับ
ครับ
และก็อีกหนึ่งท่านครับคือพี่ชายของคุณฟิล์มรัฐภูมิมานั่งอยู่กับเราในบอกเก้าเล่าสิบพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมากันครับ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้า
เอาละครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่ากรณีของคุณฟิล์มนะครับกับคุณแอนนี่เนี่ยยังค้างคาอยู่นะครับจริงๆแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยก็คงจะจบไปแล้วล่ะที่แกบอกมานะฮะแต่วันนี้นะฮะ
ครับ คุณอย่ามา จะ
ทางฝ่ายชายทางฝ่ายญาติต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมเหมือนกัน
หมายถึงฝ่ายหญิงจะจบหรือเปล่าบางทีคุณจะไปสรุปว่าจบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่า
แต่เขาบอกเขาหยุดแล้วนะเขาไม่พูดอะไรอีกแล้ว
เหรอฮะแต่วันนี้ที่ออกมากันจริงๆต้องถามทางด้านของคุณพจน์ก่อน วันนี้ทำไมถึงตัดสินใจมา
คือผมก็จะมาสรุปเรื่องของฟิล์มเหมือนกันว่าตกลงฟิล์มจะยังไง
ครับ
แล้วพอดีผมก็มันมีเรื่องการโอนเงินบัญชีชื่อนู้นชื่อนี้มา ผมก็เลยชวนน้องเข้ามาด้วยเพราะเดี๋ยวผมมาหาผมมาพูดเนี่ยหาว่าผมแบบ
ครับ
พูดให้ร้ายผู้หญิงไหมอะไรคือพอเวลาคนเราเนี่ยถ้าขึ้นศาลเนี่ยจะชนะหรือแพ้ได้มันอยู่ที่หลักฐานไง
ฮะ ขออนุญาตนี่คุณนศ
คุณนศก่อน
เป็นผู้
เนาะ
ผู้จัดการ
จัดการคุณฟิล์มนะฮะคุณนศนะฮะ
ครับ ครับ
ส่วนนั่นคุณแอร์เป็นพี่ชายของคุณฟิล์ม
คุณแอร์ เป็นพี่ชายของคุณฟิล์มรัฐภูมิ
นะครับผมฮะ
นะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเพิ่งสวัสดีเหรอ
ครับ
ฮะ
อย่างแรกคุณนศจะเอาคุณนศหรือคุณแอร์ก่อน
เอาคุณนศก่อนเลย
คุณนศก็เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดคุณฟิล์มที่สุด
ครับตลอดครับ
ตลอด
ครับ
เมื่อเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีกระแสออกมาว่าที่จริงแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ครั้งแรกเลยเขาบอกคุณไม่ดูแล ไม่โอนเงินไม่อะไรเลย
อืม
คือตั้งแต่รู้เรื่องอะครับ
ครับ
ก็มีการโทรคุยกันตลอดแล้วคุณแม่ก็เข้าไปคุยอย่างที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์ไปอะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ทุกครั้งอะคือเขาจะมีเบอร์ของผมแล้วก็ของฟิล์มแล้วก็ของคุณแม่ทุกครั้งที่เขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ย
อืม อืม
โทรมาเลยผมไม่เคยปิดโทรศัพท์อยู่แล้ว
คุณเคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนมาก่อนไหม
ไม่เคยครับไม่เคยครับครับ
ไม่เคยนี่คือครั้งแรก แต่ที่สำคัญเนี่ยเคยมีคนพาดพิงถึงคุณ
เคยมีครับ
ซึ่งจริงก็คือคุณฟิล์มนั่นเองอะแหละคุณฟิล์มก็บอกว่าคุณเนี่ยทุกครั้งเนี่ยนะฮะเวลาคุณฝ่ายหญิงเนี่ยต้องการอะไรเนี่ยจะผ่านคุณ
ครับ ครับส่วนใหญ่ครับคือถ้าฝ่ายหญิงต้องการอะไรเนี่ยก็จะโทรหาผม
อืม
อ่า
แล้วผมก็จะไปบอกฟิล์มแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องพอตอนย้ายคอนโดหรือว่าเรื่องที่อยู่ยังไงเงี้ยฮะหรือแม้แต่ตอนที่เขาจะไป
อ่า อืม โรงพยาบาล
จะไปโรงพยาบาลไปคลอดซึ่งเขาก็แจ้งมาว่าตัวเขาอะขับรถไม่ไหวแล้วก่อน
อืม
อืม
ที่จะกำหนดคลอดนะครับ
อืม
อ่า
อ่าฮะหลังก่อนจากนั้นนะ2 อาทิตย์เนี่ยผมเป็นคนพาเขาไป
เดี๋ยวก่อนนะฮะเขาบอกว่าจากตามที่การให้สัมภาษณ์ออกสื่อของฝ่ายหญิงบอกเขาเนี่ยแหละขับรถไปคนเดียวขับรถไปคนเดียวเลยพวกคุณเนี่ยใจไม้ไส้ระกำไม่เคยดูแลดูดีเขาเลย
อืม อืม อืม
มันเป็นคำถามอะครับมันเป็นคำถามของทุกคนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมฟิล์มทำแล้วไม่รับผิดชอบนะครับ
อ่า อ่า
มันก็เลยทำให้น้องเนี่ยเหมือนกับเป็นตาบาปของสังคมไปเลย
อืม
โดยที่ว่า
ใช่เพราะ
ถามว่าเออถ้าไม่ดูแลเนี่ยถ้าผมจะขับรถไปได้ยังไงอะครับ
ใช่
อืม
ใช่ผม
สรุปวันคล
คุณไปหรือเปล่า
อดคุณไปส่งหรือเปล่าเพราะอะไรฮะ
ไม่ได้ไปวันคลอดเพราะว่าพอเขาแจ้งว่าเขาจะไปอยู่กับเพื่อนคอนโดเพื่อนเขาอยู่เอกมัยแล้วเขาคลอดปิยเวชซึ่งมันอยู่ตรงพระรามเก้าครับ
อ่า
แล้วก็บอกว่าเออยังไงผมก็เต็มที่นะพร้อมเสมอนะเพราะว่าเออขนาดวันไปตรวจครรภ์เนี่ย2 วันเนี่ยผมก็ไปพร้อมกับคุณแม่เขา
อืม อืมคุณแม่ของฟิล์ม
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคุณแม่เออคุณแม่ของ
คุณแม่ของฝ่ายหญิง
ใช่ครับ
ออกไปด้วย
ใช่ครับ
ตอนนั้นคุณแม่ฝ่ายหญิงรู้ไหมฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
คุณแม่ฝ่ายหญิงรู้ไหมว่าเป็นของว่ามีกรณีเกี่ยวกับฟิล์ม
รู้ครับเพราะผมเป็นผู้จัดการฟิล์ม
รู้ว่าเป็นลูกของฟิล์มไหม
อ๋อรู้อยู่แล้วเหรอฮะอ้าวทำไมถึงมาบอกที่หลังว่าไม่รู้ผมงง
ครับ ครับครับ
ก็นี่ไงมันก็ต้องเอาความจริงออกมา
ก็อันนี้ มันก็พูดกันไปมัน
เอาอย่างนี้ไม่ต้องยืดยาว เหตุเกิดทั้งหมดจนข่าวมันออกต่อสื่อมวลชนขนาดนี้เพราะเขาเรียกคุณเดือนละ50,000แล้วคุณไม่จ่ายเขาใช่ไหม
เขาไม่ได้เรียกครับแต่เขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เขาแจ้งมาว่า ด้วยการที่ว่าเขาอยู่ กับบ้านเนี่ยไม่ได้ทำงานเป็นระยะเวลาปีหนึ่งเนี่ย
อืม
ฟิล์มเนี่ยจะสามารถช่วยเขาได้ไหมซึ่งฟิล์มไม่ได้ปฏิเสธครั้งแรกที่เขาต้องการเนี่ย
อืม อืม
ฟิล์มก็พร้อมที่จะให้เงินก้อนไอ้ที่เขาเรียกมา50,000อ่ะตอนแรกเนี่ย
อืม
ผมเป็นคนโอนให้เขาด้วยซ้ำ
อืม
จากบัญชีผม
โอนชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อผมนะครับชื่ออ๋อโอนไปที่บัญชีคุณ
อ๋อโอนเข้าบัญชีอะไรเงี้ย
thitiphan เศรษฐภูมิ
ไม่ใช่ชื่อเขานี่ฮะ
เขา
ทิติพรเศรษฐภูมิ
ผมไม่ทราบครับว่าเป็นชื่อเขาหรือเปล่าไงแต่
แต่คุณโอนไปที่บัญชีนั้น
เพราะเขา message มาให้ผมไง
อืมคุณมีหลักฐานอะไรบ้างไหม
มีครับก็มีเบอร์โทรมี
มี อย่าง
message นะครับ
คืออย่างเช่นขอผมมีเอามาให้ดูไหมฮะ
มีนะฮะอยู่ตรง
มี message อยู่
นี้นะฮะมีเบอร์มีการหลักฐานการโอน
มีไหมฮะ เอาผมขอดูหน่อยคุณมดดำ
บัญชีขอโทษนะครับนะฮะ
ฮะ
แต่ของผมผมไม่ได้เอามานะครับ
อ๋อคุณไม่ได้เอามา
นะฮะ
คือก้อนแรกเนี่ยผมโอนไปก่อน20,000ครับแล้วน้องค่อยโอนตามไปครับ
นี่นะฮะ
อืม
เอ๊ะฉันถือจะมีปัญหาหรือเปล่าฮะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีนะฮะกลัวจังเลยช่วงนี้นะฮะ มีการโอนนะฮะ
ไม่ต้องกลัวโดนแน่คุณอะ
งวดแรกนี่คือ 36,000
อันนี้คือแสน เดี๋ยวนะฮะ
คุณต้องอธิบายคุณถือเองนะฮะ
ฮะ ผมถือให้ผมถือ
คุณถือโชว์หน่อย
ให้โอเคนี่นะฮะคือมี
อันนี้คือ 150,000ครับ150,000ที่เขาบอกว่าเขาจำเป็นต้องใช้เขา
ครั้งละ 25,000 25,000 100,000นะฮะแต่อันนี้คือเป็นจาก
ใช่ใช่
ATM เนี่ยฮะ
150,000เป็นค่าคลอดน้องครับ
150,000เป็นค่าคลอดน้อง
อืม
ใช่ซึ่ งฟิล์มก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคือผมขอย้อนกลับถามหน่อยว่าลูกผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่โดนถามว่าเนี่ย ท้องกับคุณอ่ะแต่ถามว่าเนี่ยคือความรับผิดชอบของเขาแล้วอ่ะที่เขาพยายามทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะส่งผมไปดูแลส่งคุณแม่ไปดูแล
อืม ไม่คุณนศแต่เรื่องนี้จริงๆแล้วฝ่ายหญิงเขาก็ออกมาพูดแล้วนะว่าเขาได้รับเงินช่วยเหลือจริงๆเขาช่วยเหลือจริงๆ
แต่เนี่ยหลักฐานนี่ไงหลักฐานว่าเขาช่วยจริงๆไง
แต่ครั้งแรกไม่ครับ
แต่ครั้งแรกเขาไม่บอกว่าช่วยไง
ครั้งแรกไม่นี่ฟิล์มออกจากบ้านไม่ได้เลยครับ
คือคุณกำลังบอกว่าครั้งแรกเนี่ยฝ่ายหญิงบอกอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เขาออกรายการสองรายการงานรายการแรกคือรายการ ตอนเช้าช่องสามพออีกทีรายการตอนคืนช่องสามมันไม่ตรงกันทั้งสองคำไอ้นี่ไงผมได้ดึงมา
คำสัมภาษณ์ไม่ตรงกัน
อืม
คือคำตอบไม่ตรงกัน
คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายแต่สิ่งที่เขาพูดไปอะผมไม่ทราบนะแต่ผลกระทบที่มีกับตัวน้องคือตัวฟิล์มอะ
อืม
มหาศาลครับ
วันนี้งานการเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับคือตัวฟิล์มเนี่ยออก
หมดไม่มีเลยไม่มี
คือพยายามจะออกไปหาอะไรทานเหมือนกันนะฮะแต่พอออกไปมีอยู่ครั้งหนึ่งไปออกทานส้มตำเนี่ยแล้วก็มันคือเหมือนกับคนรับสายตาแบบ
อืม
ใช่
ของสังคมไม่ไหวอะผมถามหน่อยน้องผิดอะไรครับกับลูกผู้ชายคนหนึ่งอะที่หาว่าไม่รับผิดชอบอะแต่เนี้ยเขาทำดีที่สุดแล้วเงิน 150,000โอนไปโดยที่มีคำถามติดใจอยู่ว่าใช่หรือเปล่า
อืม อืม อืม
แต่ฟิล์มก็พูดตลอด
แต่ก็รับผิดชอบไงฮะนี่คือการรับผิดชอบไงฮะเขาทำได้
ใช่
อืม
ดีที่สุดเนี่ยฮะคือลูกผู้ชายคนหนึ่งทำได้ดีที่สุดก็คือแบบว่าโอเคคุณไม่มีค่าคลอดนะเดี๋ยวผมช่วย
ครับ
อืมซึ่งทั้งนี้ตอนนั้นคือก็
ก็ติดใจยังไม่ได้ตรวจ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าลูกใครนะตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าลูกใครนะก็ช่วยไปแล้ว150,000ไง
คือยังติดใจอยู่ แต่ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยจะเป็นผมว่ามันจะเป็นการแบบไป ใส่ร้ายฝ่ายหญิงมากเกินไปไหมฮะคือจริงๆแล้วคือมันจะกลายเป็นว่าอีกมุมนึงเนี่ยเขาจะมองว่าอ้าวก็ในเมื่อเขาก็ยืนยันว่าเขามีคุณฟิล์มคนเดียวนะฮะแล้วอยู่ดีมาให้เขาตรวจดีเอ็นเอเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเขาแบบว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีหรือเปล่า
คุณกำลังจะบอกว่าสาเหตุอะไรจริงๆทำไมบ้านคุณไม่ยอมเชื่อใจเขาเลยว่านี่คือลูกของคุณ
เออ
ต้องถาม
เออ
ก็สาเหตุนี้ไงก็ถึงต้องตรวจ DNA ไง
มันเป็นสาเหตุที่เขาสองคนเนี่ยไม่ได้คุยกัน
อืม
และฝ่ายหญิงกลับมาบอกว่าเนี่ยท้องกับคุณแต่ไอ้ตอนที่เขาไม่คุยกันเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
อืม
แอนนี่เจอกับบรุ๊คกับฟิล์มครั้งแรกเนี่ยเดือนอะไรจริงๆเลย
ตอนนั้นน่ะเป็นผู้จัดการคนเก่าครับชื่อพี่หนึ่ง
อืม
แต่ผมรู้ตอนวันแรกเลยครับที่มีทีมงานที่กองละครนะครับพี่สาแสนกลมาบอกว่า
อืม
เนี่ย ท้องกับฟิล์มเนี่ยวันนั้นน้องก็เบลอไปเลย
อืม
วันนั้นพี่ก็อยู่
ผมอยู่
คุณอยู่นะฮะ
แต่เขาไม่รู้เรื่องครับคือเรื่องเนี้ย
มันรู้
ที่
อะไร
เรื่องนี้มีคนรู้แค่ว่าคุณแม่กับป้ากับ
ครับ
อืม
ตัวแอร์
อืม
แล้วก็ตัวผม ทั้งบ้านเนี่ยมีแค่นี้จริงๆครับ
อืม
ต้องถามอย่างนี้ครับมันจะมีอยู่คำถามหนึ่งซึ่งอยากจะถามพอสมควร ว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เข้าโรงพยาบาลหรือจะเป็นคุณฟิล์มเข้าโรงพยาบาลกินยาฆ่าตัวตาย
อืม อืม
ทั้งหมดในครอบครัวคุณจัดฉากโดยพจน์อานนท์กำกับหรือเปล่า
ต้องบอกงี้ก่อนนะครับถ้าฆ่าตัวตายเนี่ยไม่มีทางครับ
เขาไม่ได้ฆ่าตัวตาย
เป็นไปไม่ได้ครับ
อืม
บ้านผมเนี่ยไม่มีทาง ฆ่าตัวตายเด็ดขาดไม่มีถึงจะเจอ
คุณเคยรู้ไหมว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะมีกรณีคุณฟิล์มกินยาแบบที่ว่ามีการฆ่าตัวตายเนี่ยนะฮะหลายคนก็มองเลยว่าสุดท้ายเดี๋ยวจะต้องมีเรื่องราวของการกินยาเข้าไป
ครับ ครับครับ อ๋อมองไม่แล้วเหรอครับ
แล้วมันก็มีจริงๆหลายคนมอง
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่า
อืม
มัน
ยาที่กินไปเนี่ย คือน้องเขากินไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการมากกว่า
อืม
คือใครให้มาคุณนวรัตน์นะฮะ
ครับครับใช่ครับ
ยังมาไม่ถึงนะฮะ
ใช่ครับ
พี่หนุ่ม
ครับ
มันไม่ถึงคือด้วยความที่น้องเครียดมากครับ
อืม
อืมครับ
ผมอยู่ครับวันที่เขาที่เฮียบอกว่าฟิล์มแม่งโทรไปร้องไห้โฮกับเฮีย ผมก็อยู่ผมก็นั่งดูอยู่
อืม อืม
วันที่ฟิล์มแถลงการเสร็จที่ร้องไห้แล้วไปกัด
เขาร้องไห้กับคุณหรือเปล่า
เขาร้องมีอยู่แค่ผมสองคนเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากจะร้องให้แม่เห็นเพราะเขาคือเสาหลักของครอบครัวแต่อยู่ๆเขาจะโดนงดงานเขาจะไม่มี
อืม
คือผมไม่เข้าใจว่าเขาผิดตรงไหนครับ
เอาอย่างนี้
โอเค
เดี๋ยวเราจะต้องพูดกันช่วงหน้าเดี๋ยวต้องคุณต้องพูดบ้างนะฮะแหมสองคนพูดใหญ่
อืม
ผมยังไม่ได้พูดเลยนี่ยังไม่ได้พูดเลยนะ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเป็นของคุณ
เดี๋ยวช่วงหน้า
รอตั้งนานไม่มีจังหวะเลย
ช่วงหน้าเป็นของคุณ นะฮะ
นะฮะเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบครับ